ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับล่าเตียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะล่าเตียงนะคะก็จะมีส่วนผสมนะคะก็จะมีกระเทียมนะคะรากผักชีนะคะพริกไทยป่นนะคะน้ำมันพืชเนี่ยเอาไว้สำหรับในการผัดนะคะผัดทำไส้นะคะหมูสับ
ใช่
กุ้งสับกุ้งนี้ไม่ต้องสับละเอียดนะคะสับหยาบๆหน่อยนะคะแล้วก็หัวหอมนะคะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆลูกเต๋านะคะน้ำปลาอันนี้เป็นเครื่องปรุงรสนะคะน้ำปลาน้ำตาลทรายขาวนะคะแล้วก็ถั่วลิสงคั่วนะคะ ให้หอมส่วนด้านพริกนะคะพริกชี้ฟ้าแดงนะคะแล้วก็ผักชีใบผักชีนะคะเราก็จะเอามาใช้ในการจัดตกแต่งนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะวันนี้เราจะมาทำล่าเตียงนะคะล่าเตียงนะคะจะเป็น อาหารว่างนะคะโบราณนะคะลักษณะของล่าเตียงเนี่ยก็จะเป็นตาข่ายนะคะลักษณะจะเป็นตาข่ายนะคะ เป็นตาข่ายตัดกันนะคะสีสันนะคะลักษณะของสีก็คือจะออกสีสันที่เหลืองนะคะอาจจะเหลืองเข้มหรือว่าเหลืองอ่อนแล้วแต่ลักษณะของไข่แดงที่เราใช้ เรามาเริ่มวิธีการทำเลยนะคะก็นำนะคะกระเทียมนะคะ กระเทียมนะคะโขลก รากผักชีนะคะ พริกไทยนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ ให้ละเอียดเลยนะคะ
นี้เราก็จะไปผัดกับไส้ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มผัดนะคะ ผัดทำไส้กันเลยนะคะ
ใช้ไฟประมาณไหนครับ
ใช้ไฟกลางๆค่ะ ใส่น้ำมันพืชไปเลย ผัดให้มีกลิ่นหอมนะคะ
พอมีกลิ่นแล้วก็
ใส่หมูสับนะคะ เดี๋ยวนะคะรอให้หมูแป๊บนึงนะคะ
หมูจะสุกช้ากว่ากุ้งใช่ไหมคะอาจารย์อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็ต้องใส่ผัดหมูก่อนนะคะพอมีกลิ่นหอมสุกนิดนึงนะคะแล้วก็เติมเป็นกุ้งนะคะ ค่ะใส่กุ้งลงไปเลย ค่ะใส่ พอกุ้งสุกแล้วใส่หัวหอมไปเลยนะคะ
หัวหอม
ผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้หัวหอมสุกแล้วค่อยปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลทรายขาว
เมนูนี้จะเป็นอาหารว่างหรือว่าเป็นอาหารตาม
เป็นอาหารว่างค่ะ
อ๋ออาหารว่างนะคะ
เป็นอาหารว่างโบราณค่ะ เติมได้เลยค่ะน้ำปลา
คือเราสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อไก่ก็ได้ใช่ไหมครับ
น้ำตาล เปลี่ยนได้ค่ะ
ผัดจนกระทั่งมันแห้งเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใส่ถั่วไปได้เลย ใส่ถั่วลิสงนะเพื่อที่จะให้ดูดซับ
อ๋อ
ส่วนที่เป็นน้ำนะคะมันก็จะแห้งเร็วขึ้นก็จะเกาะตัวกัน
ค่ะ
ค่ะ
คือตัวไส้ต้องให้แห้งใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
รสชาติจะเป็นอะไรนำคะอาจารย์
รสชาตินะคะก็จะออกหวานนำนิดนึงค่ะ นิดนิดเดียวนะคะ
เดียว
ใช่ค่ะ ถ้าได้ที่แล้วก็หรี่ไฟให้เป็นไฟอ่อนนะคะ
ค่ะ คั่วไปเรื่อย
ได้แล้วล่ะค่ะ ตักปิดไฟแล้วก็ตักแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมที่
ๆตัวแป้งตัวห่อ
ตัวแป้งตัวห่อนะคะเดี๋ยวเรามาทำตัวห่อ ตักพักไว้ ค่ะทีนี้เราจะมาถึงขั้นตอนที่จะทำตัวห่อนะคะใช้ไข่เป็ดนะคะ
อ๋อ
ตอกไข่
ต้องไข่เป็ดอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ต้องไข่เป็ดเพราะว่าตัวไข่เป็ดเนี่ยหนึ่งจะมีสีที่สวยนะคะแล้วก็มีความเหนียวกว่าไข่ไก่แต่ถามว่าไข่ไก่ได้ไหมก็ได้นะคะแต่ว่า ไข่เป็ดเนี่ยสีจะสวยกว่า
ดีกว่า
นะคะ ตอกเลยลูกทำได้ เห็นไหมสีลักษณะของสีจะสวยกว่านะคะทีนี้นะคะก็ตี พอไข่เนี่ยรวมตัวกันแล้วนะคะได้ที่
ค่ะ
ครับ
แล้วนะคะเราก็เทนะคะเพื่อที่จะกรองไข่ ด้วยผ้าขาวบางนะคะ
ทำไมต้องกรองด้วยอะครับ
กรองเพื่อที่จะให้เนื้อไข่เนียน นะคะเนื้อไข่จะเนียนขึ้นนะคะทีนี้การกรองเราต้องดูผ้าขาวบางด้วยมันก็จะมีผ้าขาวบางที่ขนาดตาของผ้าขาวบางเนี่ยบางทีถ้า
อืม
อ๋อ
เป็นผ้าขาวบางดิบอย่างเงี้ยบางทีเวลาเรา บีบไข่ลงเนี่ยมันจะทำคือมันจะออกยากอะค่ะ
อ๋
อ๋
ก็ต้องดูด้วย
อ
อแปลว่าเราต้องใช้อะไรที่
นะคะ ใช่ค่ะ
มาถี่หน่อยใช่ไหมครับ
บางๆเราก็ปล่อยให้ไหลลงมาเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็รีดลงมาบิดก็รีดได้ค่อยๆนะคะ
รีดได้ใช่ไหมคะ
เนี่ยเนื้อมันจะเนียนขึ้น ส่วนที่เป็นเปลือกหรืออะไรก็จะค้างอยู่ตรงผ้าเปลือกหรือฟองอากาศหรือส่วนที่เป็นเยื่อที่เราตีแล้วมันไม่ออกอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้พอแล้วได้แล้วนะคะ ค่ะเนี่ยก็จะได้สี ไข่นะคะเทคนิคเนี่ยจะอยู่ที่ไข่ด้วยนะคะไข่เนี่ยจะต้องใช้ไข่เป็ดเพราะลักษณะของไข่เป็ดเนี่ยจะมีความเหนียวแล้วก็สีที่สวยงาม นะคะถ้าเราใช้ไฟที่ไม่แรงมากนะคะ ไข่ตัวของลุมนะคะ ก็คือเวลาห่อเนี่ยมันก็จะนิ่มมันก็จะไม่กรอบนะคะถ้าเราใช้ไฟที่มีความร้อนกลางๆหรือแรงหน่อยเนี่ยมันก็จะมี เวลาเราห่อปุ๊บเนี่ยลุมมันก็จะกรอบ นะคะ เมื่อโปรยลักษณะของการโปรยไข่นะคะจะต้องทำมือยังไงนะคะแล้วก็จะต้อง เวลาที่เราโปรยเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องใช้ไฟระดับไหนนะคะแล้วก็การ ปาดน้ำมันไปอีก ทุกครั้งนะคะเวลาทำให้ปาดน้ำมันตลอด ค่ะปาดได้เลยค่อยๆปาดรอบๆนะคะ โอเคค่ะอันนี้นะคะ แล้วก็การที่จะ เอาแผ่นของไข่ที่เราโปรยออกมาเนี่ยเอาออกมาเนี่ยเราจะควรจะใช้ไม้ยาวเนี่ยค่ะกวาดไปโดยรอบนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ตัวแผ่นเนี่ยขาดบริเวณกึ่งกลางนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะแล้วก็เวลาที่เราแบบ ทุกครั้งที่เสร็จจากหนึ่งแผ่นแล้วเนี่ยเราก็ต้อง ทาด้วยน้ำมันพืชทุกครั้งนะคะเพื่อไม่ให้ไข่เนี่ย ติดในตัวของกระทะ ค่ะ ตัดนะคะให้ได้สี่เหลี่ยมนะคะ ทีนี้รูปแบบการห่อนะคะก็จะมีอยู่สองด้านนะคะ ส่วนด้านที่เป็นด้านที่เรียบนะคะแล้วก็ส่วนด้านที่เป็นด้านขรุขระนะคะเราก็ห่อด้านเอาด้านขรุขระเนี่ย ห่อนะคะ ตกแต่งด้วยพริกนะคะ2 หรือ 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็ใบผักชี
ใช่ก็ทำประมาณเท่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณคำ พับทบนะคะจากข้างล่างเนี่ยไปข้างหน้าจากข้างหลังไปข้างหน้าแล้วจากข้างหน้าลงมา ด้านหลังนะคะพับทบ นะคะ
ให้เป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะพับให้เป็นสี่เหลี่ยม เนี่ยค่ะ ก็จะได้ส่วนที่เรียบก็จะอยู่ด้านนอกให้เราเห็นนะคะ ค่ะแล้วก็จัดวาง เทคนิคในการห่อเนี่ยนะคะเทคนิคในการห่อเนี่ยก็คือก็จะอาศัย เวลาที่เราห่อเนี่ยเราก็จะต้องตัดบริเวณทั้งขอบทั้งสี่ด้านในสี่เหลี่ยมเนี่ยนะคะให้เรียบนะคะตัดขอบทั้งสี่ด้านโดยใช้กรรไกรเนี่ยหรือมีดมีหรือคมหรือใช้อาจจะใช้มือดึงก็ได้นะคะแต่ถ้ามือดึงลักษณะของขอบเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะคะแต่ถ้าใช้กรรไกรตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ห่อโดยการวางพริกก่อนนะคะเพื่อให้สีสันนะคะแล้วก็วางใบผักชีนะคะแล้วก็ใส่ไส้พอใส่ไส้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ ใส่ไส้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ห่อนะคะห่อเนี่ยอาจจะทบจากขวาไปซ้ายหรือจากซ้ายมาขวาก็ได้นะคะแล้วก็ห่อเป็นสี่เหลี่ยมปกตินะคะทบเข้าหากันแล้วก็จัดตกแต่งจัดเสิร์ฟให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะลักษณะของล่าเตียงก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นล่าเตียงนะคะจะเป็นอาหารว่างโบราณนะคะทำได้ง่ายๆนะคะแต่ก็ต้องอาศัยเทคนิค นะคะในการทำ นะคะค่ะ